สวัสดีครับผมเซลอานนท์อินทโสนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายทีมหนึ่งวันนี้เราอยู่ที่ไทยฮีโน่อยุธยานะครับ วันนี้เราจะพาไปดูตัว ฮีโน่6ล้อกลางนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ฮีโน่6ล้อขนาดไซส์กลางนะครับฮีโน่ DOMINATOR 500 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฉลองพิเศษ 60 ปีนะครับผมโคมไฟหน้าจะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับแถบ LED bar หรือ Daytime Running Light เดี๋ยวเชิญชมทางนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น FC9JJ1A BBAHF ความยาวของตัวถัง5เมตร60นะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็น J05 EV ผ่านมาตรฐานยูโร 3 นะครับ รหัส ของเกียร์จะเป็น LX06 6 Speed เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ 175 แรงม้าแถวเรียง 4 สูบ แถวตรงมาพร้อมกับถังน้ำมัน 100 ลิตร ในส่วนของยางนะครับจะเป็นกระทะล้อ ขนาด 17.5 มาพร้อมกับยางเรเดียล เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับในส่วนของแบตเตอรี่เราจะให้มา 2 ลูกนะครับเป็นขนาด 12 โวลต์ 2 ลูก เบรกจะเป็นเบรกลมจิฟฟี่ไฟฟ้านะครับ ในส่วนของรุ่นไม้22 หรือ Anniversary 60 ปีนะครับจะมาพร้อมกับ ไฟ ส่องเท้า LED สีฟ้านะครับผมภายในตกแต่งด้วยโทนดำแดงน้ำตาล ตัดกับเคปล่านะครับ ให้ความสปอร์ต ในส่วนของรุ่นไม้22 นะครับหรือ Anniversary 60 ปี สิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็จะมีในส่วนของตัวศาสตร์นะครับจะมีโลโก้สัญลักษณ์ 60 ปีนะครับผมกล้องหน้ารถฮีโน่แท้นะครับเป็น Full HD 1080p มาพร้อมกับโลโก้ด้านหน้า กระจังหน้าสวยๆเลย 60 ปีนะครับ หน้าโหดเหมือนโกรธเมียนะครับ ในส่วนของแอร์ จะเป็นเดนโซนะครับแล้วก็พิเศษเลยในส่วนของฟิลเตอร์แอร์ก็จะเปลี่ยนให้เฉพาะรุ่น Anniversary 60 ปีหรือมา 22 จะเป็นPM 2.5 นะครับพบกับข้อเสนอดีๆได้ที่ไทยฮีโน่อยุธยานะครับเซลนนท์นะครับขอบคุณครับ